阿佩松米哦阿的阿卡扎阿佩松米哦拉哦拉扎阿卡扎德玛，胖胖扎呀阿玛米呀芒波扎切阿达查尼切我切就提玛。
เอาสบายดี เอฟ ซี เมื่อทุกคนบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว มื้อนี้มาพบกับซ่องบ่าวเตย มื้อนี้บ่าวเตยสิพาพี่พาน้องมาขุดหนอเนาะ มาหาหนอขมเพราะว่ามันถึงฤดูกาลหาหนอแล้ว อันนี้แถวนี้จะเป็นป่าหนอขมเมื่อเราทุกคนเนี่ย มื้อนี้เฮามานำกันสามคน มานำมันไอ้ไอ้แป้งกับอันเอ่ยคนหนึงเพราะว่าเขาเป็นชนเผ่าลาหู เขาจะพาเฮามาหาหนอเนาะทุกคน ไป ไปลุยกันมื้อนี้จะได้หนอหนอหลายหรือหน่อย ไปลุยกันเลย ไปนี่เนาะทุกคนอันนี้จะเป็นปลาหน่อคมมาเลยนี่ เป็นปลาหน่อคม นี่ นี่จะเป็นหน่อคมแล้วนี่ทุกคน เห็นบ่ หน่อคมโอ้ งามขนาดไปเฮานำเขาจับไป จังหน่อยมาขุดก็ได้ตัวนี้ แม่สังอ่ะ นี่เนาะคนหน่อยเฮา แป้ง เพราะว่าเมื่อวานฝนตกเนาะทุกคนแล้วมื้อนี้ อาจจะมี หนอออกหลายเขาเลยมาโคตรเนาะมื้อนี้ จะเป็นป่าหนอคมมาเลยใช่ไหมทุกคน เนี่ยยื้อ แฮ่ๆ นี่ อยู่น้ำเอ่ยเขาเนาะ <laughs> กับไอ้แป้ง เมื่อนี้เฮามาหาหนอเนาะเพราะว่า อีกจุดหนึงเราก็ไปอัน นี่ หนอหางใหญ่ๆเลย เจ้าโซ่เจ้าโซ่ เจ้าโซ่ <laughs> เลย
我那对呢？
บนนี่ หาเห็นอีกแล้วทุกคนนี่ขาก็ยาวไปแล้วอยู่นี่ ฮ่าฮ่า โอ้ หน่อหลายขนาดมันเนี่ย จะเป็นหน่อแล้วปลาหน่อ
อุ้ย อุ้ย
โอ้ สองหาง นี่เราทุกคนมีสองหาง กำลังออกอยู่นี่ตื่มหางหนึ่งว่าออกไหม หน่อหลายคักมาเนี่ยอยู่นำไอ้แป้ง ในภาคอนาคตเนี่ยเนาะพวกนี้ <laughs> อ่าเนาะทุกคนผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวเตยแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อว่าเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวเตย หากว่าผู้ใดเข้ามากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อว่าบ่พลาดคลิปใหม่ๆ อืม หนึ่งโอ้ ใหญ่ใหญ่
ใหญ่
โอ้ นั่น ได้สองหางเนาะ สองหางเหมาะๆเลยบ่ แน่คนหน่อยเฮาได้สองหางล่ะ ไว้น่าฮักเนาะตอนนี้ทุกคนน่าฮักน่าฮักเล็กน้อยตอนนี้ อันนี้เฮาจะมาหาหน่อกับอันพี่น้องลาฮูเฮา มื้อนี้ โอเค
เค
โอเคโอเค นี่เนาะยังมีอีกหางหนึงนี่นี่ หลายขนาด
เคเคแม่แม่ อืม
หกหลายอยู่เนาะ
ไหล ไหลอยู่เนาะ
อ่า อ่ามันเลี่ยนกันไปเลยทุกคนเนาะหลายขนาด อ๋อมันนี่สิได้หลายเลยหน่อยเบิ่งรอลุ้นกันเบิ่ง มื้อนี้บ่าวเตยยังบ่ได้จักหางเลย <laughs> ยังถ่ายอยู่ บ่าวเตยสิโลเบิ่งแถวนี้ก่อน อ๋อนี่ ทุกคนเห็นบ่ หน่อ ว่า หน่อโคมนี่เฮ็ดได้หลายเมนูเนาะเอามา ต้มมาแกงหรือว่ามา เผาเฮ็ดหยังก็ได้ อายุ สองหางหนึ่งสอง เออนี่นี่บ่นี่ก็ออกอะไรก็ออกให้ก็ออก ตัวอันใหญ่อะ ฮะฮะ หันอันออกออกไหม
มาโชว์ เว้ย เดี๋ยวโยกัน อืม
หลายขนาดเอ๊ะเนาะ หางใหญ่ๆเลยทุกคน เอาแกงเลยโอ้สุดยอด บ่แม่นเอาไปต้มกับแจ่วเลย นี่ อืม โอ้คนหน่อยเฮาเฮ็ดแล้วนี่ โอ้ได้หางใหญ่ๆเลยไอ้แป้ง วิธีเอาหน่อห้อยแป้งเนาะทุกคนสั้นๆก่อน นี่ โอ้ โอ้ โอ้
เอ็มไม่ อี อ้อยละนะเว้ย
เอาล่ะ โอ้ นี่ นี่เราทุกคน จะเป็นหน่อ หลายขนาดหนอ เต็มแต่หนอ แท้ไหนก็เป็นหนอเองนี่ทุกคน
我说，呀，我该比那些嘛。
คิดเข้มมา
没有，我为了对住啦。
嗯。
好了，我肚子里点。
โอ้
一、一、一、一。
好嘞。
嗯。你要妹妹，妹。
看你啊，别开。
要打钱，好毛。
好嘞，他是妈带他进来。
那，
啊，
那边，
看呐。
嗯。
นี่เนาะทุกคนอันนี้จะเป็นป่านอ เราอันนี้ก็คือว่าความอุดมสมบูรณ์เนาะนี่นะอยู่เขตนอก เขตห่างไกลซอกหลีกเรื่องการหาอยู่หากินแบบธรรมชาตินี่ เป็นเรื่องง่ายๆเลย หากว่าผู้ใดมีความดุมัน บ่ขี้คร้านนี่ บ่อดตายเนาะทุกคนมันเพราะว่า มันบ่ได้ไปซื้อไปหยังเพราะว่ามีแต่เพียงแต่ว่าเฮาไปหาอยู่หากินเท่านั้น นี่เนาะจะเป็นวิถีชีวิต มื้อนี้เฮามานำเอื้อยเฮาเนาะคือก็คือพี่น้องลาฮูเฮา ที่ได้พากันมาหาหน่อ หน่อเขียดนี่ออกหลายขนาดทุกคน จะเป็นป่าหน่อบงหน่อขม ออกหลายเนาะทุกคน นี่เนาะอยากให้ทุกคนได้มา ผู้ใดที่ มักธรรมชาติธรรมชาติได้มาเนี่ยถือว่า สุดยอดเลย นี่ นี่แล้วฮู้เฮายังซอกอยู่เทิงอันเฮามาเบิ่งอยู่น้อยนี่ โอ้ นี่เนาะขอบเขตนี่จะมีคนมาหาหลายขนาด แต่ว่ามันก็ แต่ว่ามันออกเรื่อยๆเนาะๆเนี่ยมันบ่มียามหมด นี่เห็นบ่ความงาม นะฮะขนาดหนอเนี่ย <laughs> ทุกคนเบิ่งเลย นี่เนาะทุกคนเนาะหลังจากเฮาขุดมาได้ประมาณห้านาที แป้งกับอันเอื่อยเฮากำลังขุดไปทางนั้นอยู่ พี่น้องลาฮูเฮา หนอมันหลายโพดทุกคน ขุดบันไปบันไดก็เห็นแต่เนาะ แต่จะเต็มท้องแล้ว เอาเนาะทุกคน ตอนนี้บ่เตยสิหาหนอก่อนแล้วก็เบิ่งนึงบ่เตยสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงว่า หลังจากเฮาหาหนอไปแล้วมันผู้ใดสิได้หลายหรือน้อยเนาะทุกคน ได้หลายส่ำใด อ่ะอย่าลืมติดตามไปยาวๆเด้อทุกคน นี่เนาะทุกคน หลังจากเราไปหาหนอมาเมื่อกี้ได้ประมาณ สี่สิบห้านาทีเกือบชั่วโมงหนึงเราก็ได้สองถุงพอกินแล้วมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้เนาะ เฮาเฮาบ่เน้นเอาหลายเพราะว่าเฮาหาแบบพอเพียง พอแต่พอกินก็พอแล้ว นี่เนาะ แถวนี้มันจะเป็นป่าธรรมชาติแบบเป็นป่าใหญ่มาเลยทุกคนเลย นี่เนาะ แถวนี้จะเป็นป่าธรรมชาติป่าใหญ่เมื่อที่อุดมสมบูรณ์นะทุกคนเนี่ยนะ เอา เอฟ ซี ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนไอ้แป้งบ๊ายบายบ๊ายบาย
อืม